ตอนเราจุดปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะมีน้ำมันออกมาแบบนี้นะครับแล้วพวกน้ำมันนี้ก็จะติดไฟดีแบบนี้เลยนะครับ
ไม่รู้ว่า ใครมาตอบนะครับ แล้วคนนี้ก็เรียกตามตามแล้วเขาก็ตอบตอบตอบอะไรอย่างนี้ก็ตามกันไปนะครับ จน ไกลมากนะครับ จนไปถึงที่ไหนก็ไม่รู้เลยนะครับ ไกลมากๆ แล้วทีนี้ไอ้คนนั้นก็ รู้สึกเอ๊ะทำไมคนนี้มันเดินเร็วแล้วก็แบบ มันถึงไม่รอทำไมมันถึงเดินไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ
โดยตรงที่ผมส่องไฟ ตรงนี้มันจะคล้ายๆกับ เป็นแร่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวผมลองซูมแล้วก็ผมจะโฟกัสใหม่นะครับว่า เป็นยังไงกันแน่
ระวังหนามนะมีหนาม
ร้อนเกินไปแล้ว
สวัสดีครับผม Worawich โดยในวันนี้ผมกับแฟน2คนก็มาเดินป่านะครับโดยในตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook ชื่อว่า Worawich นะครับโดยตัว W เป็นตัวใหญ่แล้วก็ ORAWICH เป็นตัวเล็กนะครับหรือว่าที่ผมขึ้นไว้ตรงนี้ก็ลองไปหาแล้วก็ไปติดตามผมอีกช่องทางหนึ่งในเพจ Facebook ผมได้นะครับ ในวันนี้ก็เดินมาค่อนข้างจะนานนะครับเป็นในป่าที่ใกล้ๆไร่นะครับแต่มันก็ไม่ได้ใกล้มากเดินมาประมาณ 20-30 นาทีนะครับ โดยแถวนี้ก็เป็นป่าภูเขาหินแล้วก็มีพวกกล้วยแล้วก็ ที่มีเยอะคือพวกจันผานะครับอันนี้คือต้นจันผาทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่ามันยังต้นเล็กๆนะครับพวกนี้ โดยบางทีเราอาจจะไปเจอกับต้นใหญ่ด้วยก็ได้นะครับถ้าเจอเดี๋ยวผมก็จะให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะครับแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ก็ยังต้นเล็กๆอยู่จันผาเต็มเลยนะครับบริเวณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โดยคิดว่าตอนนี้ก็ประมาณสักบ่าย 3ได้นะครับเดี๋ยวคืนนี้คิดว่าน่าจะ นอนกันตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้ด้านหลังนี้เป็นหินคล้ายๆกับหน้าผานะครับเดี๋ยวเราจะทำที่พักไว้ตรงนี้ ไหวไหมหมูอ้วน ไหว
<laughs>
ไหวโอเคเดี๋ยวเราจะไปสร้างที่พักเป็นอันดับแรกก่อนเลยนะครับ
เหยียบตัวนี้ ไว้ไหนล่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เข้าซอกนี้เลย
เข้าซอกเลย
เอาเปะ
โอเค
ตรงนี้แหละ
ขยับมาหน่อย ตรงนี้ โดยที่พักของผม2คนก็คือยกพื้นสูงแค่นิดเดียวเองนะครับเพราะว่าแถวที่มีหินเยอะๆแบบนี้จะยกพื้นค่อนข้างยากนะครับก็เลยยกแค่นี้นะครับ โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอนอนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นมาดูนะครับอุ้ยแข็งแรงมากครับเดี๋ยวจะลองนอนดูนะครับ โอ้โหนอนหนึ่งคนสบายครับแต่ว่า2คนก็จะแออัดนิดนึงนะครับเดี๋ยวแฟนผมก็จะนอนตรงนี้ผมก็จะนอนตรงนี้ ก็พอได้อยู่นะครับ พอนอนไหมแบบนี้
อืม
คือ
ดีจังเลย
โอเคเดี๋ยว ก็จะทำหลังคาแล้วก็อาจจะกั้นนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับคิดว่าน่าจะใช้ใบเตานะครับหรือ ที่เขาเรียกว่าต้นชิดนะครับ ทำเป็นหลังคานะครับ ตรงนี้ต่ำนิดหนึ่ง เดี๋ยวก็จะใช้พวกใบเตาแบบนี้ ทำเป็นหลังคานะครับซึ่งมันทั้งแข็งแรงแล้วก็มันก็กันพวกน้ำค้างอะไรได้ดีนะครับ โอเคแล้วเนาะ โอเคหลังคาก็จะแค่ประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปก็จะก่อไฟแล้วก็จะหาอาหารมากินนะครับ โดยการก่อไฟก็จะต้องหาพวกกิ่งไม้เล็กๆนี้มาเป็นเชื้อไฟก่อนนะครับ โดยก็เช่นเคยนะครับผมก็ใช้ลูกปาล์มในการก่อไฟนะครับโดยหลายคนก็ไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับว่าหน้าตาลูกปาล์มเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับมัน ก็จะเป็นลูกแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับมันก็หลุดมาจากไอ้ต้นปาล์มนะครับ โดยมันจะติดไฟง่ายมากครับเพราะว่ามันมีน้ำมันอยู่ในลูกนี้เลยนะครับ โดยลูกปาล์มนี้ตอนเราจุดปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะมีน้ำมันออกมาแบบนี้นะครับและพวกน้ำมันนี้ก็จะติดไฟดีแบบนี้เลยนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆติดไปทีละนิดทีละนิดนะครับซึ่ง1ลูกปาล์ม1ลูกเนี่ยมันจะติดได้หลายนาทีเลยทีเดียวนะครับ ประมาณ5หรือ10นาทีได้เลยนะครับมันจะติดนานมากนะครับ โดยในตอนนี้ผมก็ก่อไฟได้ค่อนข้างจะแรงแล้วนะครับ แต่ว่าแถวนี้มันเป็นป่าค่อนข้างจะดิบชื้นนะครับมันไฟไม่ไหม้ป่าแน่นอนครับ เพราะว่าแถวนี้ก็ยังเขียวขจีอยู่เลยนะครับแล้วก็ตามพื้นพวกใบไม้แห้งก็มันไม่แห้งนะครับมันก็จะแบบ ชื้นๆหน่อยนะครับ โดยก็มีนกร้องเยอะมากครับป่าที่นี่ ผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้างนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ โดยทางนี้ก็คือทางที่เมื่อกี้ผมกับแฟนนั้นขึ้นจากด้านล่างนู่นมานะครับซึ่งก็ค่อนข้างไกลมากนะครับนี่ก็อยู่บนเกือบถึงบนยอดเขานะครับ แล้วก็ที่พักผมก็อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งไฟตอนนี้ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ นี่แฟนผมก็นั่งพักผ่อนอยู่นะครับแล้วก็ที่พักที่นอนคืนนี้ก็คือนอนง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็หลังคาก็ทำแค่นี้เองนะครับ เพราะว่าฤดูนี้น้ำค้างก็ไม่ค่อยจะมีนะครับถ้าฝนตกก็จะเอาไปตัดพวกใบกล้วยมาเพิ่มนะครับแต่ว่าฝนไม่น่าตกนะครับฤดูนี้ ส่วนด้านบนก็เป็นภูเขา ขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ โดยพวกที่ใบแหลมๆนี้คือต้นจันผาทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ยอดเขานะครับยอดเขาจะอยู่ด้านบนนี่เลยนะครับสูงมากนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะมีต้นไผ่อยู่ต้นหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ต้นเดียวนะครับหลายต้นเลยนะครับตรงนี้ต้นหนึ่งตรงนี้ต้นหนึ่ง เดี๋ยวเมื่อกี้นี้ก็ได้ไปเอาไผ่มาจากกอสองกอบนนี้นะครับ โอเคตอนนี้ไฟก็ติดดีแล้วเดี๋ยวก็จะไปหาอาหารกันนะครับก็ไม่รู้ว่าป่าแถวนี้จะมีอะไรกินบ้างนะครับเดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับ โดยเมื่อกี้นี้ผมก็ได้ไปหาอาหารแต่ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับในป่าที่นี่ ก็มีต้นเตาอยู่นะครับแต่ว่า ลูกมันยัง ไม่แก่พอนะครับที่เมล็ดมันจะพอกินนะครับมันยังเล็กๆอยู่นะครับมันไม่ค่อยคุ้มที่จะกินนะครับเดี๋ยวรอถึงฤดูมันค่อยกินได้นะครับโดยผมก็ได้ไป เอากล้วยมาต้นหนึ่งโดยผมคิดว่าผมน่าจะกินแก่นกล้วยนะครับเพราะว่า เมนูนี้เป็นเมนูยอดฮิตเลยนะครับกันที่เราไปนอนป่านะครับ เพราะมันหาง่ายแล้วก็กินง่ายนะครับ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เราต้องค่อยๆผ่ามันออกมานะครับ ผมก็จะลองกินมันดูนะครับ มันกินได้ครับแต่ว่ามันเส้นใยค่อนข้างจะเยอะแล้วก็แบบมันยังฝาดๆนิดๆนะครับเดี๋ยวเอาไปทำให้สุกมันน่าจะอร่อยนะครับ นี่ผมก็จะใช้กระบองไม้ไผ่ตัวนี้เป็น หม้อนะครับในการต้มหยวกกล้วยกินนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้เตรียมพวกน้ำพริกเกลือมาเลยนะครับก็กินกันแบบจืดๆเลยนะครับ ก็พอประทังชีวิตได้นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะเอาด้านนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ แต่ว่าเราต้องล้างมันนิดนึงนะครับเพราะมันจะมีพวกกระดาษอยู่หน่อยๆนะครับ แต่มันก็ไม่ได้มีเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นพวกไผ่ข้าวหลามก็จะมีกระดาษเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวก็ใช้น้ำล้างไอ้พวกเยื่อกระดาษใน กระบอกไม้ไผ่นี้ออกให้ สะอาดสะอาดหน่อยนะครับ โอ้โห แต่มันจะสูงเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เรียกว่าหยวกกล้วยหรือแกนกล้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นท่อนๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่คิดว่าสัก 3-4 ท่อนก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอกินแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับทีนี้ตอนนี้ก็เอามาต้มใกล้ๆไฟแบบนี้เลยนะครับก็ต้มได้สักพักน้ำก็ยังไม่เดือดนะครับเดี๋ยวสักพักน้ำเดือดสักพักก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะไปสำรวจรอบๆก่อนนะครับว่าแถวนี้มันเป็นหินอะไรบ้างนะครับ โดยตรงนี้ผมก็เห็นซอกอะไรอยู่ซอกหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปดูใกล้ๆนะครับว่ามัน ลึกหรือเปล่านะครับ โดยไม่ลึกนะครับมันก็ตามตรงนี้เลยนะครับ มันก็เป็นซอกเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะ เป็นซอกอุ้ย ซอกนี้เหมือนว่ามันจะลึกมากเลยนะครับ จะลองเดินเข้าไปนิดนึงนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้ ซอกนี้มันแบบพอดีคนเข้าไปเองนะครับ แล้วตรงนู้นมันก็มืดๆนะครับเดี๋ยว ผมจะลองซูมไปนิดนึงนะครับ อุ้ยตรงนู้นมันจะแบบ เป็นคล้ายๆกับถ้ำเลยนะครับแล้วตรงนี้อากาศเย็นมากนะครับ เป็นซอกหินอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าดีกว่าครับแล้วพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมก็จะลองเอาไฟฉายไปส่องดูแล้วผมก็จะเข้าซอกตรงนี้แล้วก็ ไปส่องตรงนู้นดูว่ามันถ้ำใหญ่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ใกล้มืดเดี๋ยวยังไม่ส่องตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้าก่อน ในตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับก็มีเสียงนกร้องแล้วก็แมลงตัวหนึ่งร้องดังมากครับ เดี๋ยวผมจะเงียบๆให้ฟังเสียงสัตว์ร้องแถวนี้บ้างนะครับ เงียบไปแล้วนะครับ
น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้ว ในตอนนี้ก็เดือดมาสักพักแล้วนะครับแต่มันจะเดือดไม่มากนะครับมันจะเดือดเบาๆนะครับแต่มันเดือดมาเป็น5 นาที10 นาทีแล้วนะครับมันก็ คิดว่าอีกสักแป๊บเดียวก็น่าจะสุกแล้วนะครับ โอเคในตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาไว้ตรงนี้ให้มันหายร้อนแล้วค่อยกินนะครับเพราะว่ามันจะร้อนมากนะครับ ขณะ ไม้ตัวนี้มันสั้นเกินไปนะครับที่จริงเราต้องทำให้มันยาวกว่านี้นะครับซึ่งเอาออกมาไม่ค่อยได้เลยนะครับ ต้องขยับออกมาก่อนนะครับ มันหอมมากนะครับ เดี๋ยวต้องพักตรงนี้ไว้ให้เย็นก่อนนะครับโดยจะมีพวกใยแบบนี้เยอะมากครับไอ้ หยวกกล้วยอันนี้นะครับแต่ว่ามันก็อร่อยดีนะครับเดี๋ยวผมจะ มันร้อนเกินไปต้องรอก่อนนะครับ รอให้มันเย็นๆกว่านี้สักหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหั่นให้มันสั้นๆนะครับมันจะได้ เย็นไวขึ้นนะครับ ซึ่งมันร้อนมาก ในตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นขึ้นนะครับคิดว่าน่าจะกินได้เดี๋ยวผมสองคนก็น่าจะกินกันแล้วนะครับ อร่อยไหม
จืด
ซึ่งมันก็อร่อยมากนะครับ ถ้ามีพวก น้ำพริกมีเกลือนะครับมันอร่อยยิ่งกว่านี้นะครับ แต่ยายนี้มันจะแบบ เยอะไปหน่อยนะครับแต่มันอร่อย
เฮ้ยอิ่มจัง อิ่ม กินแค่นี้ก็อิ่มได้
เหรอ
ไม่เพราะว่าไม่ค่อยได้หิวไงไม่ค่อยหิวไง
โกหกเปล่า
กินนิดเดียวก็เลยอิ่มแล้วก็เมื่อกี้ก็กินน้ำเยอะด้วย ไม่ร้อน เอาที่ใส่ไว้ในนี้เลย
เลยก็ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็พอประทังชีวิตได้นะครับพวกของกินในป่าแบบนี้
ตอนนี้หมูอ้วนก็ง่วงมากแล้วครับ ก็เมื่อกี้ก็นอนพักก็เกือบหลับแล้วนะครับ ตอนนี้ พวกนกก็กำลังเข้านอนนะครับ ตอนนี้ก็ร้องก็แก๊กก็แก๊กกันนะครับ ก็มีแมลงตัวหนึ่งร้องค่อนข้างจะดังนะครับ คิดว่าน่าจะบันทึกได้นะครับ แล้วก็เสียงนกฮูกก็เริ่มร้องแล้วนะครับ ก็พอได้ยินบ้างแล้วนะครับ โดยในเวลาที่เราสมมุติว่าเราเข้าป่ากันสองคนเนี่ย สมมุติว่าเราแยกย้ายกันเดิน อย่าไปเรียกชื่อหรือว่าเรียกกันเสียงดังนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็คือมีสองคนนี้ก็ไปเที่ยวป่านะครับ แล้วก็เขาก็แยกย้ายกันไปล่าสัตว์นะครับ สมัยนั้น แล้วก็ เขาก็เรียกชื่อกันนะครับ แล้วก็ ทีนี้อีกคนก็คือไปกันคนละห้วยคนละเขานะครับ แล้วก็ เรียกชื่อกัน แล้วทีนี้ก็ ที่จริงอีกคนนึงเรียก แล้วอีกคนนึงไม่ได้ยินหรอกนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า ใครมาตอบนะครับ แล้วคนนี้ก็เรียกตามตาม แล้วเขาก็ตอบตอบตอบอะไรอย่างนี้ก็ตามกันไปนะครับ จน ไกลมากนะครับจนไปถึงที่ไหนก็ไม่รู้เลยนะครับไกลมากๆแล้วทีนี้ไอ้คนนั้นก็ รู้สึกเอ๊ะทำไมคนนี้มันเดินเร็วแล้วก็แบบ มันถึงไม่รอทำไมมันถึงเดินไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับไอ้ทีนี้คนนี้ก็ นึกได้ว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะโดนเข้าแล้วก็เลย เดินกลับนะครับแต่ทีนี้ก็กลับไม่ถูกนะครับจนคนต้องมาตามหานะครับ คนมากันเป็น10คนครับต้องมาตามหาประมาณ2วัน2คืนนะครับกว่าจะเจอนะครับไอ้คนคนนั้นก็นอนหมดแรงอยู่ใต้ก้อนหินก้อนหนึ่งนะครับ แล้วไอ้คนนั้นก็เพิ่งเล่าให้เขาฟังว่ามันเจอเรื่องแบบนี้นะครับแล้วไอ้คนที่2คนไปด้วยกันนั้นไอ้คนที่เรียกแล้วก็ตามอะไรไปไม่รู้นั้นก็บอกว่าเจอแบบนี้แล้วไอ้คนที่ไปด้วยก็บอกว่าไม่ใช่เขานะครับเขาไปแค่ใกล้ๆตรงนั้นเองเขาไม่ได้ไปไหนไกลเลย ก็คือไอ้คนนั้นน่าจะโดนอะไรบางอย่างหลอกนะครับ ก็คือเราจะทำเสียงเคาะไม้อะไรแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับเราอย่าเรียกกันเสียงดังนะครับอาจจะ เจออะไรหลอกก็ได้นะครับแบบเราเรียกแล้วอาจจะตอบเราอะไรเงี้ยเราก็นึกว่าเป็นคนนั้นแล้วแต่ที่จริงอาจจะไม่ใช่นะครับ โอเคในตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมืดนะครับหมูอ้วนง่วงอย่างเนี้ย ง่วงละ
แต่ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวละ โอเคตอนนี้ก็ มืดสนิทแล้วนะครับ มองแทบไม่เห็นแล้วนะครับถ้าไม่ส่องไฟโอเคเดี๋ยวคิดว่าคืนนี้ก็น่าจะหลับเลยนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้เช้าก็น่าจะไปส่องไอ้ซ่องเมื่อกี้นี้แล้วก็อาจจะขึ้นไปบนเขานะครับว่าบนเขาลูกนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็น่าจะหลับตอนนี้เลยนะครับ
โดยบรรยากาศตอนเช้าที่นี่พวกนกก็จะ ร้องดังมากครับตอนนี้ก็เพิ่งสว่างได้สักพักนะครับ นกเยอะมากครับนกบินไปบินมาแถวนี้เลยนะครับ แล้วก็ร้องกันเต็มป่าแถวนี้เลยนะครับ หลายชนิดมากครับ
เนี่ยเห็นนกไหมเนี่ย
ครับสองตัวมันจะ บินไล่กันอยู่ตรงนี้ ก็ตามที่บอกเมื่อวานนี้นะครับเมื่อคืนนี้ก็คือ ตอนเช้านี้จะลองเข้าไปดูอีกซ่องนี้นะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆเดินกันไปนะครับ โอ้มีพวกเถาวัลย์อะไรค่อนข้างจะเยอะนะครับตรงนี้ มันจะเป็นซอกพอดีคนเข้าเลยนะครับผมจะลองเข้าไปตรงนู้นนะครับว่า ข้างในตรงนู้นมันจะเป็นถ้ำเป็นโพรงเข้าไปหรือเปล่านะครับ โอ้โหนี่ครับมันจะแบบพอดีคนมาเลยนะครับ แต่มันก็แบบว่าไม่ได้ใหญ่มากถ้าคนตัวอ้วนอาจจะเข้าไม่ได้นะครับตรงนี้ ข้างในนี้ก็เป็น ซอกข้างจะลึกนะครับเดี๋ยวผมจะใช้โทรศัพท์ถ่ายข้างในนี้ให้ทุกคนได้เห็นบ้างนะครับ นี่ครับจากที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือตรงข้างล่างนี้ก็จะเป็นมีโพรงเล็กๆเข้าไปข้างล่างนู้นด้วยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปต่อข้างหน้านี้นะครับ แถวนี้ก็ค่อนข้างจะ สวยงามมากครับ โอ้ผมเพิ่มแสงเยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าผมเข้าในที่มืดตรงนี้ โอ้ย โพรงลึกนะครับข้างล่างนี้ ส่วนไอ้รูนี้ก็โอ้ย เรียกว่าถ้ำเลยก็ได้นะครับตรงนี้ ผมจะลองมุดๆดูนะครับว่า มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับแถวนี้ โอ้ยตรงนี้มันจะเป็นซอกเล็กๆนะครับตรงนี้ไม่พอเข้านะครับ ไว้ช่องนี้ก็ พอเข้าได้อยู่นะครับ อ๋อมันก็จะเป็น อย่างนี้นี่เอง จะลอง มุดดูนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไง ว้าว ก็จะเป็นช่องไม่ใหญ่มากนะครับตรงนี้ โดยตรงที่ผมส่องไฟ ตรงนี้มันจะคล้ายๆกับ เป็นแร่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้มัน มาเดี๋ยวผมลองซูมแล้วก็ผมจะโฟกัสใหม่นะครับว่า มันเป็นยังไงกันแน่ มันไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับมันคล้ายกับพวก แร่ เพชรหรือแร่คาร์บอนอะไรพวกนี้นะครับ หรือมันจะ มีประกายนิดๆหน่อยๆนะครับ มันจะเป็นชิ้นๆอยู่บนหินนะครับ แต่ตรงนี้มันจะแบบเรียบๆนะครับ ทีนี้ก็เป็นหินปูนเรียบๆธรรมดาแต่ว่าฝั่งด้านนี้มันก็จะ เป็นก้อนๆๆๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไปจะมีช่องไปด้วยนะครับตรงหลังก้อนหินก้อนนี้แล้วก็ซ้ายมือตรงนี้ก็จะเข้าไปได้อีกนะครับ แต่ว่าช่องตรงนี้มันก็ค่อนข้างจะแคบนะครับ โอเค ก็จะเดินกลับไปที่พักผมแล้วนะครับ โดยภูเขาหินแถวนี้ก็มีพวกเถาวัลย์แบบนี้เยอะมากนะครับ โอ้ยเจอโพรงตรงนี้อีกโพรงหนึ่งนะครับ แต่โพรงนี้มันไม่ใหญ่นะครับเพราะว่า ก็ใหญ่ หลายคนเข้าได้เลยนะครับโพรงนี้ เดี๋ยวจะเงียบๆให้ฟังพวกเสียงนกร้องสักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าบรรยากาศในป่าตอนเช้ามันดีขนาดไหนนะครับ ร้องกันดังมากครับนกพวกนี้ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะไม่ขึ้นไปบนเขาแล้วนะครับเพราะว่า น้ำดื่มเหลือแค่นี้เองนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เอาต้มไอ้หยวกกล้วยหมดเลยนะครับเมื่อคืน เมื่อวานนี้ก็เอามาเต็มขวดนะครับแต่ว่าต้มหยวกกล้วยไปประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กินอีกเท่านี้เองนะครับแล้วมันก็เหลือแค่นี้เดี๋ยวเอาไว้กินตอนเดินกลับดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าขึ้นเขาไปข้างบนพอขึ้นไปเรากินหมดพอ ตอนเดินกลับเราจะไม่มีน้ำกินนะครับโอเคเดี๋ยวคิดว่าน่าจะกลับบ้านตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ
อุ้ยอุ้ย ตก อ่ะ